นี่คือตัวอย่างประเทศที่พัฒนาแล้ว ที่หลายๆคนมักจะรู้จักกันเป็นอย่างดี เรามักจะเห็นว่าบ้านเมืองของเขาดูมีความเจริญก้าวหน้า ระบบพื้นฐานในประเทศดูดี แถมผู้คนในประเทศก็ดูมีความรู้ ที่ประเทศเหล่านี้มาถึงขั้นนี้ได้ ก็เพราะพวกเขารู้จักสร้างสังคมฐานความรู้ให้เกิดขึ้นในประเทศนั่นเอง ตัวอย่างที่เราสามารถเห็นได้ชัด ก็คือการจัดการกับวิกฤตในประเทศญี่ปุ่น ที่ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไร ก็จะฟื้นฟูกลับมาอย่างรวดเร็วเสมอ เพราะคนญี่ปุ่นรู้จักการนำความรู้มาใช้จนติดเป็นนิสัย ประมาณนี้ว่าถ้ามีความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆอยู่สิบเรื่อง คนญี่ปุ่นก็สามารถเอามาใช้ได้เกือบทั้งหมด เอาละครับ คราวนี้ลองย้อนกลับมาดูที่ประเทศไทยกันบ้าง จริงๆแล้วประเทศไทยมีองค์ความรู้อยู่เยอะมาก เห็นได้จากงานวิจัยต่างๆ ที่มีออกมามากมาย แต่กลับไม่ค่อยมีใครนำความรู้ที่มีออกมาใช้เท่าที่ควร เหมือนกับว่าเรามีความรู้อยู่เต็มสิบ แต่เรากลับเอาออกมาใช้แค่สอง ยกตัวอย่างเรื่องโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาในช่วงระยะแรกๆ ผู้คนต่างตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ เพราะมีข้อมูลที่ไม่เพียงพอ ทางทางที่จริงแล้วเรามีข้อมูลเรื่องนี้อยู่เยอะมาก แต่คนกลับไม่พยายามเข้าถึง จนกระทั่งมีองค์กรต่างๆ พยายามร่วมมือกันเข้ามาเปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณะ สกสว ที่นอกจากจะจัดสรรงบประมาณการวิจัยแล้ว ก็มาร่วมช่วยปิดช่องว่างเรื่องข้อมูลนี้ เพื่อผลักดันสังคมฐานความรู้และนวัตกรรมด้วยเช่นกันโดยทำหน้าที่เป็นผู้สกัดความรู้จากงานวิจัย และร่วมมือกับองค์กรต่างๆ เพื่อส่งต่อข้อมูลให้สังคม เกิดเป็นเครือข่ายคลังความรู้ที่ทุกคนเข้ามาใช้ได้อย่างทั่วถึง จนความตื่นตระหนกเริ่มหายไป จนตอนนี้เวลามีข่าวเรื่องโควิด คนก็มักจะหาข้อมูลมายืนยันกันก่อนเสมอ ไม่ตื่นตระหนกเหมือนแต่ก่อน จะเห็นได้ว่าความรู้จำเป็นต่อการใช้ชีวิต สามารถนำพาประเทศผ่านพ้นวิกฤตไปได้ และเป็นเสมือนใบเบิกทางสู่การเป็นประเทศพัฒนาแล้วด้วยเช่นกัน มาร่วมสร้างสังคมฐานความรู้ไปด้วยกันกับเรา สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยระบบวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม